คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTSCapital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTSCapital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTSMarketBeat นะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ก็เราพบกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับสำหรับรายการ MTSMarketBeat นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูราคาทองคำกันนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับตัวดอลลาร์แล้วก็ตัวพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีเริ่มปรับย่อลงมานะครับ ก็หนุนทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าราคาทองคำขึ้นรอบนี้เนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้น หรือว่าจะแค่ rebound นะครับดูจากอะไรแล้วก็มี Data ข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กันด้วยนะครับ รวมทั้งตัวตลาดหุ้นจีนนะครับที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยในช่วง สอง วันที่ผ่านมาอิทธิพลในเรื่องของตลาดเศรษฐกิจของจีนเนี่ยที่มีปัญหานะครับ แต่ก็เมื่อวานนี้ก็การกระตุ้นเศรษฐกิจของทางจีนเนี่ยก็ส่งผลทำให้ตัวของ China ห้าสิบเนี่ยปรับบวกขึ้นมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับข้อมูลรายละเอียดของวันนี้นะครับ นะครับ ก็เริ่มต้นจากชาร์ตก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประชุมตัวของแจ็คสันโฮลเรื่องของการให้ถ้อยแถลงของตัวของเจอโรมพาเวลนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ แล้วก็ตัวของเจอโรมพาเวลเนี่ยน่าจะส่งสัญญาณเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยยังต้องปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ทำไมตัวของราคาพันธบัตรแล้วก็ตัวดอลลาร์กลับมาลงมานะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็คือตลาดเนี่ยเริ่มรับรู้นะครับว่าเจอโรมพาเวลไม่มีอะไรใหม่ นะครับ ก็คือคนจับไตออกนะครับว่าประธาน FED จริงๆแล้วเนี่ยก็จะแค่กดดันนะครับ คือพยายามกดดันตลาดนะครับ แล้วก็calm down ตลาดไปเรื่อยแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเงินเฟ้อครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวของ FED เนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะลดอัตราดอกเบี้ย หรือ pause อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะมีแรงเก็งกำไรตัวสินทรัพย์โภคภัณฑ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้เงินเฟ้อกลับขึ้นมาอีกนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เจอโรมพาเวลทำได้ก็คือต้องชะลอไว้ก่อนนะครับ ก็คือการเป็นการขู่แล้วครับว่าเงินเฟ้อยังไม่จบนะ ดอกเบี้ยก็ไม่สามารถที่จะหยุดการขึ้นได้นะครับ ที่เราจะให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวหนึ่งก็คือตัวของ Fed Watch Tool นะครับ Fed Watch Tool เนี่ย ในช่วงสองสามวันนี้ ในช่วงโซนของการประชุมที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงสอง สองสามเดือนจะถึงเนี่ยก็จะมีการประชุมเดือนกันยายนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเนี่ยมันมีความผันผวนสูงมากนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นไปถึงระดับ ห้าจุดเจ็ดห้า แล้วพอช พอชจนถึงมีนาคมปีหน้าเลยนะครับคือพอชจนถึงเดือนนี้นะครับแล้วค่อยลง นะครับปรากฏว่าวันนี้ สองสามวันที่ผ่านมาเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าตลาดเริ่มกังวลนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าเศรษฐกิจจะเริ่มชะลอตัวคือตอนนี้ประเด็นปัญหามันเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาคิดว่าเดือนกันยายนจะแค่ skip ไว้ก่อนนะครับแล้วขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยลง นะครับพอตลาดมองแบบนี้มองว่าเฮ้ยดอกเบี้ยมันขึ้นได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นอีกไม่ได้แล้วมันก็เลยมีแรงเทขายตัวของดอลลาร์แล้วก็ตัวของบอนด์ลงมาใหม่ นะครับแล้วทองคำก็เลยดีดกลับขึ้นมา จะสังเกตนะปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยไม่ได้วิ่งตาม demand supply ละผมมองแบบนี้เพราะว่า เพราะว่าถ้าการเคลื่อนไหวของตัวดอลลาร์แล้วก็ตัวของ เอ่อบอนด์มันเป็นลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่าตลาดกำลังเล่นบนความคาดหวัง เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของดอลลาร์ นะครับเอ่อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของดอกเบี้ยและเรื่องของเงินเฟ้อ นะครับพอมันเกิดเหตุการณ์ที่แนวคิดเปลี่ยนไปซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาทำให้ตัวดอลลาร์แล้วก็ตัวบอนด์เนี่ยปรับขึ้นปรับลงและทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็วิ่งกลับสวนขึ้นสวนลงสวนขึ้นคือพูดง่ายๆคือมีความผันผวน นะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยล่าสุดถ้าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่ากรอบของการเคลื่อนที่ของราคาทองคำเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับกรอบเก็งกำไรมากขึ้นนะครับคือถ้าเกิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ดอลลาร์กับตัว bond yield ก็จะเปลี่ยนแปลงตามทองคำซึ่งอยู่ตรงข้ามกับดอลลาร์กับบอนด์ก็จะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงข้ามเหมือนกันนะครับแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ การพยากรณ์ว่าเออสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะเริ่มทำให้เทรนด์ของการเทรดเนี่ยจะยากขึ้นนะครับถ้าลูกค้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็ต้องปรับวิธีการมองเรื่องของราคาทองคำใหม่ นะครับก็จะสังเกตนะฮะในนี้เราผมให้ดูชาร์ตนะฮะ นะฮะจะสังเกตว่าช่วงที่เมื่อก่อนการประชุมแจ็คสันโฮเนี่ยตลาดกังวลเห็นไหมฮะ ตัวบอนด์พุ่งขึ้นมาเลย นะครับดอลลาร์ก็พุ่งขึ้นมานะครับพุ่งขึ้นมานะครับแต่หลังจากนั้นก็ปรับตัวตัวทองเนี่ยปรับตัวลง เห็นไหมครับ และหลังจากประชุมแจ็คสันโฮจบเนี่ยปรากฏว่าราคาทองราคาตัวของ เอ่อพันธบัตรเนี่ยกลับมาร่วงลง นะครับตัวดอลลาร์กลับมาร่วงลง ก็หนุนทำให้ราคาทองคำเนี่ยกลับตัวสูงขึ้นไปอย่างนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าทองคำเนี่ย ไม่ได้เป็น safe haven ตอนนี้ไม่ได้เป็น safe haven นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น demand supply ของการเร่งเข้าซื้อเร่งเข้าขายในช่วงสิงหากันยาเนี่ยไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากนะแสดงว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือการ allocate ระหว่างดอลลาร์ทองคำและบอนด์นะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าอนาคต Data มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ทองคำก็จะหมุนเปลี่ยนแนวโน้มไปได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นการเก็งกำไรตอนนี้จะเหมาะสมกับการเทรดมากกว่าการที่จะเป็นมองเป็น long term นะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูว่า Data ในอาทิตย์นี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตัวแรกก็คือตัวของ Job Opening นะครับ Job Opening จะมีการประกาศตัวเลขเนี่ยนะครับในคืนวันนี้นะครับคืนวันอังคารนะครับตอนนี้เขาคาดการณ์กันว่าตัวเลขเดิมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่เก้าล้านห้าแสนแปดหมื่นตำแหน่งนะครับเขาคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลง ถ้าดูจากตัวเลขปรับตัวลดลงอ่ะผมมองว่าไม่เยอะ นะครับแต่ดูถ้าดูจากโทนเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโทนของการจ้างงานเนี่ยมันมันเตี้ยลงเห็นไหมฮะมันเตี้ยลง มันเตี้ยลงก็แสดงว่าเอ๊ะตัวเลขของการจ้างงานจริงๆอ่ะมันเริ่มชะลอมาเหมือนกัน นะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะประมาณเก้าล้านตำแหน่งก็ถือว่า เอ่อการเปิดรับสมัครงานยังถือว่าโอเคอยู่ นะครับ อันนี้ก็คือตัวเลข job opening นะครับหรือว่าตัวเลขเอ่อจะประกาศช่วงประมาณสองทุ่มบ้านเรานะครับสำหรับตัวเลข job opening นะครับส่วนอีกตัวเลขหนึ่งอ่ะผมว่ามีความสำคัญสูงมากนะครับก็คือตัวของ จี ดี พี growth นะครับ จี ดี พี growth รอบนี้เนี่ยนะครับเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ นะครับถ้าดูจากชาร์ตก็จะเหมือนว่าตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย flat flat ก็คือ sideway ออกข้างมานะสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเอ่อตัวเลขเดิมเนี่ยถ้าเป็นตัวการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นะครับก็รอบนี้เขาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่เดิมนะครับประมาณ สองจุดสี่ นะครับก็ถ้าออกมาแฟลตๆแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าออกมาตกต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เอ่อมีความเป็นไปได้ครับว่าจะเป็นผลบวกกับทองคำเลยเพราะว่าเขามองว่าเฮ้ย จี ดี พี ออกมาโตช้านะมีโอกาสที่ FED อาจจะต้องใช้ข้อมูล Data นี้เพื่อเอามาพิจารณาในการหยุดการขึ้นดอกเบี้ย นะครับแล้วตัวของ FED dot plot มันก็จะเปลี่ยนครับตัวบอนด์กับตัวดอลลาร์ก็จะลงมานะครับเพราะตอนนี้ไอ้สองตัวนี้สำคัญมากนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อ จี ดี พี ที่ที่จะมีการประกาศวันพุธเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ต้องติดตามครับก็จะประกาศประมาณสองทุ่มเหมือนกัน นะครับตัวนี้เอ่อผมว่าให้น้ำหนักเอ่อ จี ดี พี สำคัญพอสมควร นะครับเพราะว่ามันจะไปกระทบกับเรื่องของเอ่อมุมมองของ FED เพราะว่า FED ตอนนี้เนี่ยมุมมองเขาเนี่ยเป็น data dependent เลยนะครับก็คือดูตัวเลขสำคัญมาก่อนเลยนะครับว่าตัวเลขเป็นยังไงแล้วถึงเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนโยบายตามนะครับตัวเลขถัดไปนะครับก็คือตัว pending home sale นะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถ้าดูจากตัวเลขเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับในคืนวันพุธ เอ่อถ้าออกมาไม่ดีก็น่าจะเป็นผลผลบวกกับราคาทองคำเหมือนกันนะครับถ้าดูตัวเลขวันอังคารวันพุธเนี่ยยังดูออกมาแล้วยังดูทรงๆอยู่นะครับไม่ค่อยดีนะครับถ้าออกมาไม่ดีก็น่าจะเป็นบวกกับราคาทองคำนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขของที่จะประกาศวันอังคารกับวันพุธส่วนวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับมีตัวเลขสองตัวเลขสำคัญเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันพฤหัสอีกทีนึงแต่ตัวเลขสำคัญจริงๆตอนนี้ก็คือตัวเลขเอ่อ พี ซี อี ตัวเลขเงินเฟ้อ นะครับถ้าไปที่ผมดูมาเนี่ยก็คือตัวเลขเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาทรงๆตัวนะครับหรือมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นอันที่สองก็คือตัวเลข non farm payroll จะประกาศวันศุกร์นะครับคือถ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าลดลงนะครับจะมีผลเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในวันพฤหัสนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลข Data ที่ตอนนี้ที่จะมีการประกาศนะครับสำคัญสำคัญที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้ตัว จี ดี พี ของสหรัฐโดยเฉพาะ จี ดี พี growth นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูราคาทองคำกันนิดหนึ่งนะครับก็ราคาทองคำเนี่ย ล่าสุดก็ปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็เป็นการหลุดเส้นเฉลี่ยสองร้อยวันลงมาด้วยนะครับแต่ก็แปลกนะครับรอบนี้นะครับ เบรกลงแล้วก็กลับมายืนบนเส้นสองร้อยวันได้ นะครับก็ต้องยอมรับนะครับถ้าเราดูในเชิงเทคนิคเนี่ย จุดสูงใหม่ ตอนนั้นอันนี้ภาพใหญ่นะครับต้องดูบางอย่างภาพใหญ่ ลงมาถึงจุดต่ำนะครับ high ไม่มี high ใหม่นะครับเนี่ย high ไม่มี high ใหม่ นะครับแล้วลงมีมี low ใหม่ นะครับมี low ใหม่ฉะนั้นการเด้งรอบนี้สำคัญสำคัญตรงไหนสำคัญตรงเส้นห้าสิบวันครับ นี่ตรงนี้ นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ นะครับถ้ากลับขึ้นไปยืนได้สมมติกลับขึ้นมายืนได้สัญญาณจะเป็นบวกมากขึ้นนะครับแนวต้านอาจจะไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้ แต่ถ้าขึ้นมาแล้วผ่านไม่ได้ลดลงมาต่อ มันจะเป็นสัญญาณที่กลายเป็นว่า เกิดจุดสูงที่ต่ำลงเรื่อยๆนะอันนี้ต้องระวังนะครับบริเวณนี้ถ้าจะมาซื้อเก็งกำไรก็ได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องเป็นการเก็งกำไรที่ผมบอกว่าเหมาะสำหรับการเก็งกำไร นะครับเพราะเทรนระยะสั้นยังดูขึ้นได้อยู่นะครับแต่ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสจะติดติดแนวต้านนะฮะวันนี้ล่าสุดอยู่ตรงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับถ้าขึ้นไปได้ต่ออีกก็จะอยู่ที่โซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับมันจะเป็นตรงเส้นเฉลี่ยห้าสิบวันใน time frame daily พอดี นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยังไม่ได้บ่งบอกนะครับสัญญาณเป็นแค่ oversold แล้วดีดกลับขึ้นมานะครับถ้าขึ้นไปชนแล้วผ่านไม่ได้อันนี้ต้องระวัง นะครับดังนั้นโหมดตอนนี้ก็คือถ้าดูภาพระยะยาวๆเนี่ยเราเป็นการแค่ rebound อยู่นะครับถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไม่ได้มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงลดลงมาต่อนะครับแต่ถ้าผ่านแล้วยืนได้ลุ้นแนวต้านถัดไปครับที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญส่วนภาพระยะสั้นนะครับอันนี้ให้ดู นะครับอันนี้ให้ดูตีเทรนเอาไว้นะครับ จะสังเกตว่าเอ่อจุดที่ราคาขึ้นมาทดสอบหลายครั้งแล้วผ่านไม่ได้คือจุดนี้เห็นไหมฮะ นี่ก้อนนี้เดี๋ยวผมวงเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดง นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ ติด นะครับแล้วตรงนี้ก็เคยเป็นแนวรับมาก่อนเห็นไหมฮะ แล้วก็หลุด นะฮะแสดงว่าถ้าราคายืน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้ตอนนี้มันเกิดระยะสั้นเกิดไฮใหม่ขึ้นมาแล้ว นะครับคือเบรกขึ้นมาฉะนั้นถ้าซิกแซกแล้วขึ้นไปได้มันจะไปติดก้อนตรงนี้แหละครับสำคัญมาก นะครับจะสังเกตมันเป็นแนวต้านทั้งสองแนวเลย นะครับนี่มันเป็นแนวต้านทั้งสองแนวประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับ นะครับตอนนี้ล่าสุดอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ก็มีโอกาสจะขึ้นไปอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ เหรียญ นะครับผมเชื่อว่าตัวเลขสำคัญของตัว สหรัฐที่จะมีการประกาศ คือตัวเลข job opening ตัวเลข พี ซี เอ่อตัวเลขเอ่อ จี ดี พี แล้วก็ตัวเลข pending home sale อาจจะมีผลกับตัวของราคาทองคำคือถ้าเกิดมันมีอะไรที่สมมติออกมาดีมาก ราคาทองคำถ้าชนแล้วผ่านไม่ได้อาจจะกลับอาจจะกลับตัวร่วงลงมาได้อีกนะครับ ตอนนั้นฉะนั้นตอนนี้เก็งกำไรระยะระยะสั้นๆเนี่ยคือเอ่อเทรนระยะสั้นยังดูแล้วยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับ ดูแนวรับสำคัญเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็เก็งกำไรเป็นขาขึ้นไปก่อนนะครับ แต่เลยเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยผมแนะนำให้ระมัดระวัง ส่วนใครจะเปิด short sell นะครับ ให้ดูประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือมุมมองระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ก็ยังมีมุมมองว่าเป็นลักษณะการเก็งกำไรมากกว่านะครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสจะปรับตัวปรับตัวร่วงลงมาอีกนะครับสำหรับราคาทองคำนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูสินทรัพย์ตัวอื่นกันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้พูดถึงตลาดหุ้นมามาได้สักพักนะครับ แต่ตลาดหุ้นช่วงสอง week ที่ผ่านมาก็ผันผวนพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ให้ดูตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ปีนี้นะครับ return ในกลุ่มของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยค่อนข้างจะสดใสนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น อันนี้ให้ดูชาร์ตนะครับ สีเหลืองเนี่ยนะครับ มันคือตัวของ Apple Amazon Google Meta Microsoft Nvidia แล้วก็ Tesla นะครับ ปรากฏว่าปีนี้ให้ผลตอบแทน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อันนี้แยกออกมานะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปีนี้ return อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ก็สังเกตว่าไอ้ตัวของ หกเจ็ด ตัวนี้มีอิทธิพลกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่อนข้างจะมากนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ที่ไม่ได้อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีผลกับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพียงแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะครับ ถ้าเราดูก็สังเกตได้ชัดนะครับ ว่าตัวที่ขึ้นมาก็จะเป็น Apple Amazon Google Meta นะครับ Meta นี่ขึ้นมาอย่างโหดเลยนะฮะ นะครับ Tesla แล้วก็ Nvidia นะครับ ขึ้นมาร่วมๆ ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็เป็นตัวชี้นำอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตัว S ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น นะครับ ถ้าเรามาดูชาร์ตทางเทคนิคตอนนี้นะครับ ก็แหมน่าสนใจนะครับ จริงๆ ถ้าใครซื้อมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เป็นขาขึ้นละ แต่ตอนนี้เริ่มกำลังส่งสัญญาณในการพักฐานอยู่ นะครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยในทิศทางรายวันเนี่ย อันนี้หลุดเส้น ห้าสิบ วันลงมาแล้วนะครับ ถ้าใครดูในเชิงของเอ่อทรงของกราฟเนี่ยจะสังเกตว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ว่าจะเป็น head and shoulder นะ head and shoulder นะครับ ถ้าเราตี trend line ตรงนี้ปุ๊บ ก็สังเกตว่าแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสามร้อยหกสิบ จุด สี่พันสามร้อยหกสิบ จุดนะครับ ตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็อันนี้เทรดผ่านตัวของ MTS ได้เลยนะครับ แล้วถ้าหลุดลงมาเนี่ย ก็จะมีเส้น สองร้อย วันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นจุดสำคัญนะครับ ก็ดูโมเมนตัมแล้วเนี่ย เอ่อ ผมคิดว่า มีโอกาสที่จะถอยลงมาอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าหลุด สี่พันสามร้อยหกสิบ เนี่ย โอกาสเปิด downside ลงมานะครับ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัว neckline ของขาขึ้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้ สี่พันห้าร้ นะครับ ก็เอ่อถ้าจะลงมาก็ลงมาได้ราวๆหนึ่งร้อยหกสิบจุดนะครับถ้าหลุดลงมานะครับแต่ก็ถ้า rebound ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้เอ่อถ้าจะ short นะครับดูจังหวะอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย เป็นจุด short ดูทรงแล้ว <coughs> มีโอกาสจะปรับตัวลงอยู่เหมือนกัน นะครับนี่สำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าวของตลาดหุ้นจีนนะครับตลาดหุ้นจีนก็เมื่อวานนี้ก็มีการกระตุ้นผ่านตัวของเอ่อ ธนาคารกลางจีนนะครับก็มีการลดตัวของค่าธรรมเนียมในการซื้อขายในตลาดหุ้นของเอ่อตลาดหุ้นจีนนะครับก็ลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เมื่อวานนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับนะครับขึ้นอย่างร้อนแรงเลยนะครับ นะครับแล้วก็ ก่อนปิดตลาดก็พักตัวลงมานะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นจีนตอนนี้โดนทั้งเรื่องของ Evergrande นะครับโดนเรื่องของ Country Garden ด้วยเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีปัญหาเยอะ นะครับถ้าเราดูในเชิงเทคนิคนะครับก็แสดงเห็นอย่างหนึ่งว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยลงมาทดสอบนะครับแนวรับด้านล่างเลย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย จุดนะครับแล้วก็มีสัญญาณ technical rebound นะครับนี่ก้อนนี้โอ้โห technical rebound นี่ทีเดียวแรงเลยนะฮะ จาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยวิ่งพรวดเดียวจากข่าวของจีนเนี่ยไป หนึ่งหมื่นสามพัน เลยขึ้นมาห้าร้อยจุดเลยนะครับก่อนที่จะพักตัวร่วงลงมานะครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดตัวของเอ่อ China เอ็กซ์ ห้าสิบ ที่เทรดที่ตลาด เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมก็เชื่อว่าเอ่อก่อนวันชาติจีนก็คือประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยในเดือนกันยายนน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเข้ามาเพิ่มเติม นะครับตอนนี้จีนก็ประสบปัญหาหลังจากโควิด สิบเก้า มาก็ยังกระตุ้นไม่ขึ้นสักทีนะครับมีปัญหาเรื่องของภาวะเงินฝืดนะครับเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับรวมทั้งในเรื่องของนโยบายภาครัฐด้วยนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับแต่ผมมองว่า valuation ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยตอนนี้ลงมาถูกสองก็คือเอ่อราคาน่าจะรับรู้เรื่องของ เอ่อ financial crisis ที่เกิดขึ้นระยะสั้นๆไปแล้วนะครับก็คงจะต้องดูแนวรับสำคัญที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บริเวณนี้ นะครับถ้าเกิดว่า ไม่ได้หลุดลงมานะครับก็มีจังหวะที่น่าสนใจในการ trading เล่น technical rebound นะครับเพราะว่าตอนนี้ระยะสั้นเนี่ย ถ้าดูใน time frame ชั่วโมงเนี่ยนะครับมีสัญญาณการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็หาจังหวะย่อนะครับแล้วก็เป็นจังหวะค่อนข้างที่จะเล่นเก็งกำไรข้างซื้อได้นะครับสำหรับตัวของ China เอ ห้าสิบ นะครับก็แนวต้านสำคัญเนี่ยให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพัน จุดนะครับสำหรับตัวของจีนนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือตลาด เอ เจ ของเราเนี่ยกำลังจะออก run ตัว Product ใหม่นะครับเป็นตัวของตลาดหุ้นไต้หวันนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นไต้หวันเทรดที่ตลาด เอ จี เอ็กซ์ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวช่วงของประมาณสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอา detail ของการเทรดหุ้นดัชนีหุ้นไต้หวันนะครับผ่านตลาด เอ จี เอ็กซ์ นะครับมา แนะนำให้กับลูกค้าที่อยู่ในรายการ MTSMarketBeat นะครับให้ให้ เป็นข้อมูลนะครับเพื่อเอาไปประกอบพิจารณาในการลงทุนได้ นะ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ข้อมูลอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตลาดตอนนี้ค่อนข้างจะแกว่ง นะครับผันผวนด้วยตัวทั้งทองคำเองก็ดีรวมทั้งตัวของตลาดหุ้นเองก็ดีก็อาจจะต้อง money management port หน่อยนะครับก็อย่าเพิ่งลงทุนเต็มหน้าตักนะครับเราอาจจะต้องรอดูความคืบหน้าของตัวเลขเศรษฐกิจก็ดีหรือว่าไฮไลท์ของตลาดต่างๆก็ดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้นักลงทุนโชคดีในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ